คุณคริสตัลอีกครั้งค่ะ 크리스탈 씨한테 박수 부탁드립니다.
네, 어, 감사합니다. 안녕하세요, 크리스탈입니다. 어, 이렇게 태국에 초대해 주셔서 감사드리고 어, ETUDE 많이 관심과 사랑 부탁드립니다.
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อคริสตัลนะคะ ดีใจมากที่ได้มาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอฝากแบรนด์ ETUDE HOUSE ไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทุกท่านคะในโอกาสนี้ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะ Miss คอนกุมจู ETUDE Corporation Representative ด้วยค่ะ เพื่อไปตัดริบบิ้นด้านนู้นเลยนะคะ
권금주 대표님 오시겠습니다.
ค่ะแล้วก็เรียนเชิญคุณคริสตัลด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็มิสเตอร์นาจองยุนค่ะ President Amore Pacific Asia ค่ะ
나정균 상무이사
คุณเบนมินนะคะนายาเลนะคะ General Manager ศูนย์การค้า Center Point of Siam Square ให้เกียรติร่วมทำการเปิด ETUDE House ขอเรียนเชิญค่ะที่บริเวณด้านหน้า ETUDE House ด้วยนะคะ
배민영 엘엔지 General Manager Center Point of Siam Square 앞으로 오시겠습니다.
โอ้ยังหล่อมากๆเลยนะคะเนี่ย ค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็พร้อมจะใกล้ที่จะเปิดแล้วนะคะกับงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะที่นี่ เรียกได้ว่าเมื่อเช้าก็เข้าไปดูร้านนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ฟรีกันน่ารักมากๆแฟนคลับก็ต้องมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะสุดยอดเลยจริงๆค่ะ
ข้างๆหน่อยนี่ครับพี่ครับพี่กา พี่ครับ โอเคครับ มองกล้องก่อนนะครับ พี่ตอบมองกล้องนะครับ
ค่ะคิดว่าพี่ๆสื่อมวลชนพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ
มองกล้องก่อนครับมองกล้อง
แขกผู้เกียรติที่นี่ก็พร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมให้สัญญาณนับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
자, 여러분과 소객님들이 준비 다 했습니까? 이제 다 같이 카운트다운 봅시다. Five, four, three, two, one.
มายืนข้างหน้านะครับโอเคข้างๆข้างๆตัวเลยเชื่อกันหน่อย
ค่ะเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพ เลยนะคะ
นิดนึงครับ โอเคนิดนึงครับโอเคครับ
โอ้โหยิ่งใหญ่สมการรอคอยกันมาเลยค่ะของ ETUDE House Flagship Store แห่งแรกในประเทศไทยนะคะ และพี่ๆสื่อมวลชนสามารถเข้าไปชม เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนนะคะเข้าไปชมด้านในได้เลยนะคะ
One, two ครับ one two ตรงนี้ครับ one two
ค่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะมีการสัมภาษณ์นะคะพรีเซนเตอร์ของเราค่ะคุณคริสตัลนะคะด้านหลังค่ะ backdrop ด้านหลังเวทีนี้ด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนก็รอเตรียมตัวได้เลยแล้วเราก็จะขอตัวแทนสองท่านค่ะที่จะยื่นไมค์นะคะสัมภาษณ์ให้สักครู่หนึ่งนะคะหลังจากนี้ค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ Miss คนกุนจู Etude Corporation Representative
권금주 대표님께서 정말 감사합니다.
Mister นาจอง
Please stand. Please stand. This camera, please.
เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะคะ ก็คุณคริสตัลนะคะมีความยินดีที่ได้มาเมืองไทยในครั้งนี้มากนะคะถึงจะมาเป็นเวลาช่วงสั้นๆก็ตามค่ะก็คุณคริสตัลนะคะมี schedule เพื่อมางานเปิด ETUDE House เป็นทางการนะคะเป็นพิเศษเลยนะคะ อ่ะคำถามก็คือว่าคุณคริสตันมาเมืองไทยจะมีเวลาไปเที่ยวเมืองไทยไหมนะคะ ก็คือตอนนี้คุณคริสตันกำลังติดอ่าถ่ายทำหนังนะคะ ที่ลงทุนระหว่างเกาหลีและจีนอยู่ค่ะ ก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่ถ้ามีเวลาก็อยากจะกลับไปเที่ยวเมืองไทยอีกค่ะ ค่ะคุณคริสตัลก็ชอบปูผัดผงกะหรี่นะคะ แล้วก็อยากอ่าทานผัดไทยด้วยค่ะ คุณคริสตันเป็นนักแสดงที่จำเป็นที่จะต้องมีการแต่งหน้าอย่างเข้มในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก่อนนอนเลยก็คือต้องใช้ cleansing นะคะทำความสะอาดให้หมดจดนะคะ พร้อมกับการมาสก์หน้าก่อนนอนด้วยค่ะ ค่ะคุณคริสตันก็มีวิธีนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยการทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะรับประทานวิตามินอาหารเสริมในบางครั้งแล้วก็ออกกำลังกายด้วยค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ อยากจะสวยเหมือนคุณคริสตันนะคะ ก็ต้องทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเช่น ETUDE นะคะ ค่ะ ก็ item ที่คุณคริสตันจะต้องมีนะคะ ก็คือ Tint My Brow Gel นะคะ แล้วก็อย่างตัว cushion ด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตารางคุณคริสตันก็ยุ่งมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายละครร่วมกันระหว่างเกาหลีกับจีนนะคะ แล้วก็บินมาไทยในงานนี้นะคะ ก็คุณคริสตันพยายามเคลียร์ตารางที่เกาหลีเพื่อมางานนี้ให้ได้เลยค่ะ ค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนถ่ายรูปได้นะคะ
คริสตันชีคริสตันสวัสดี สวัสดี โอเค This camera please. This camera please.
งานแล้วเนาะ จบงานแล้วนะ